เยลลี่ปีโป้แนะนำปีโป้โยเกิร์ตอร่อยต้องลอง
ดนตรีขึ้นเกาหลี
วันนี้ลิลลี่บอกว่าสเปคเขาเนี่ยไม่ใช่แนวนี้
สเปคเขาเป็นไง
เขาชอบมือคีย์บอร์ดมากเลย
ไม่ต้องมาแล่งมาร์คต้องมาแล่งมาร์คมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมที่ว่ามาแย่งพวกเพื่อนที่มาแย่งพวกเพื่อน เล่นเยอะไป เล่นเยอะ
ขอโทษนะ อันนี้ดูหนังตะลุงน้องเดี่ยวอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมเราพากย์แล้วนางเอกฉันเหมือนหนังตะลุง
พระเอกบอกว่าดนตรีขึ้นเกาหลี นางเอกเขินมาก กินกล้วยตัวเอง จากนั้นพระเอกบอกว่า ฉันก็ชอบกินกล้วยเหมือนกันนี่ยะ
ฉันก็ชอบกินกล้วยนะยะ
นี่เก่งมากเลยนะเนี่ยเป็นนักแสดงได้เลยนะ
เป็นได้เลย
เขาเล่นอัดคลิปกันตลอดอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆวันนี้ลิลลี่บอกว่าสเปคเขาเนี่ยไม่ใช่แนวนี้
จะเป็นแนวไหน
เขาชอบมือคีย์บอร์ดมากเลย
อยากพูดกับน้องนิดนึงอยากพูดกับน้องนิดมานี่ มานี่มานี่มานี่เอาแล้ว สเปคเขาเลย
เก้มึงหน้าแดงทำไมฮะ
นี่พี่เราอยู่มไหน
ม.3 ค่ะ
พี่อยู่ม.5 เองนะ พี่ม
เราอายุเท่าไหร่เราอายุเท่าไหร่
22ครับ ชื่อพุทธครับ
พุทธอุ้ย
มีอะไรอยากบอกลิลลี่ไหม
ไม่ลิลลี่มีอะไรอยากจะบอกกับพี่พุทธ ใบไม้ที่ปลิว
เห็นหน้า
เร็ว
ลิลลี่
พูดเลย
แล้วเขาอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย เอาละ
แป๊บหนึ่งนะตัวเอง
เป็นการรอคิว
พูดเลยบอกอะไรพี่เขา
อยากบอกอะไรพี่พุทธ
พี่เขาหล่อมากเลย
ขอบคุณครับ
พี่พุทธเคยฟังเพลงของลิลลี่ไหม
เคยครับ
ร้องได้ไหมร้องได้ไหม
พอได้ครับ
ไหนลองนิดนึงนิดนึงนิดนึงให้ลิลลี่เต้น
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อผมคนเดียวจะจริงไหม จะไม่ยอมแลกกับใคร จะมีแค่ผมเท่านั้น จะเอาผมแค่คนเดียว
แป๊บนะ
ไอ้นี่เขินมากกว่าน้องอีกนะ เขินมากเลยอ่ะ
นี่มึงคิดหรือเปล่าเนี่ยม.3นะม
น้องม.3เอง
เออ
นี่แล้วก็อยากบอกอย่าอ้อหล่อนักเลง
ตบมือพี่โค้ชตบมือพี่โค้ช
ไปด้วย
แล้วก็น้องทีมขอบคุณน้องทีมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้มาเป็นพระเอกรับเชิญให้กับเรา ให้น้องทั้งสองคนฝากผลงานหน่อยจะมีซิงเกิลอะไรใหม่ยังไงบ้าง
ค่ะก็ฝากขายเพลงไดมอนด์ทัศชื่นด้วยนะคะแล้วก็ซิงเกิลเร็วๆนี้ก็จะเป็นของลิลลี่กับพี่จินตลา feat กันนะคะก็อยากให้คนใต้ฟังอีสานคนอีสานมาฟังใต้กันเยอะๆในเพลงนี้นะคะแล้วก็ ของลิลลี่จะเป็นคนร้องหนูเป็นคนแต่งค่ะใช่
ฝากผลงานของน้องด้วยนะคะและก็ในวันนี้ไหนๆมารายการเราแล้วนะคะแล้วก็มีของที่ระลึกมอบให้นะคะก็เป็นกล้วยหอมจากทางรายการนะคะเพราะว่านี้รายการไม่ได้มีค่าตัวอะไรให้
แต่ว่ารุดเนี่ยไม่ให้จะเก็บไว้ใช้เอง
นะคะมอบให้นะคะขอบคุณที่มารายการเราค่ะ เอาล่ะความสนุกสนานแบบนี้คุณผู้ชมค่ะยังไม่จบไปไหนช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพักสักครู่ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาหาแน่นอนเมื่อสองหมอสุดหล่ออย่างหมอฤทธิ์กับหมอเหน่งต้องมาปะทะกับสามพิธีกรสุดเพี้ยนแบบนี้
หมอเหน่งคะอยากถามว่าสัตวแพทย์กับหมอคนอ่ะมันแบบว่าเรียนเหมือนกันไหมคล้ายๆกันไหม
โดยเนื้อหามันก็จะคล้ายๆกัน
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่หมาเนี่ยตั๊กแตนป่วยอย่างเงี้ยหรือว่า หนอนชาเขียว
ถ้าหากว่าเป็นหนอนชาเขียวเนี่ยปล่อยให้มันตายเถอะ